ไอ้คำ
ซื้อให้ใครเหรอ
เป่าไม่จะเชื่อจูตั้งแต่แรก เป่าไม่น่าไปคบกับมันเป็นเพื่อนเลยอ่ะ จูก็รู้อ่ะ ว่าไอ้ทามมันเร็วแค่ไหนอ่ะ
อ้าวแก้ม
จู แกต้องช่วยฉันนะ อยู่ๆไทม์ก็มาบอกเลิกฉัน แล้วเขาก็หายไปไหนไม่รู้อ่ะฉันติดต่อเขาไม่ได้ แกพอจะรู้ไหมว่าเขาหายไปไหนอ่ะ
แก้มจริงๆแล้ว
ที่จริงแล้ว ครอบครัวไทม์อ่ะไม่ได้เห็นด้วยหรอกนะ ที่พวกเธอสองคนคบกัน เขาอยากให้พวกเธอสองคนเลิกกัน แต่ไทม์เนี่ย มันก็พยายามคุยกับครอบครัวแล้วนะ แต่สุดท้าย มันก็เลือกที่จะหายไป เพราะว่ามันไม่อยากให้เธอเนี่ยมาเสียเวลากับมันไง
ฉันเข้าใจแล้ว ขอโทษที่มารบกวนพวกแกนะ
คือแก้ม
โอ้ยโอ้ย โอ้ยแกไปไปโอ้ยโอ้ยไปก่อนไปก่อนเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแก้มใจเย็นก่อนนะ
ใช่แก้มนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
จูเป่าได้ทำลิปสติกตกไว้ในรถของไทม์หรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่ ก็ว่าหายไปไหน เออคืออย่างเงี้ยแก้มพอดีว่าวันก่อนอะเป่ายืมรถไทม์เนี่ยออกไปรับจูแล้วทีเนี้ย จูเขาแต่งหน้าที่รถอาจจะเผลอทำหล่นไว้ก็ได้
จริงเหรอจู
เออ คือว่า
ก็ใช่นะสิ อันเนี้ยเป็นของรักของจูเลยนะอ่ะ ทีหลังเนี่ยก็เก็บไว้ดีๆล่ะอย่าทำหายอีกล่ะ
ค่ะ
โอเค ฉันคงเข้าใจผิดไปเองอ่ะ
เห็นไหมล่ะก็ทำบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ดีกันนะ นะ
เออไหนๆก็ไหนๆละ เนี่ย เราสองคนกำลังจะออกไปซื้อกับข้าวพอดีเลยเดี๋ยวแก้มกับไทม์เนี่ย ไปนั่งรอก่อนนะเดี๋ยวกินข้าวพร้อมกันเลย
ได้โอเค
ทำไมเป่าต้องช่วยถามมันพูดด้วยอ่ะทั้งที่
เอาหน้าจูก็ไทม์อ่ะมันเป็นเพื่อนรักเป่าไงเดี๋ยวยังไงเป่าไปคุยกับมันให้นะไปเถอะไป
พี่แก้ม แก้มจะมาระแวงอะไรอ่ะ
แก้มเนี่ยนะระแวง ก็ไหนทามบอกว่าจะไปทำงานต่างจังหวัดไงแล้วบิลโรงแรมเนี่ยคืออะไร
บินโรงแรมอะไรมันไม่ใช่ของไทม์
มันไม่ใช่ของไทม์ได้ยังไงก็ชื่อไทม์ติดอยู่เนี่ย
ก็ ของไอ้เป่าไง ของไอ้เป่าไอ้เป่ามันอาจจะใช้อีเมลไทม์ไป ล็อกอินโรงแรมอะไรของมันนั่นแหละ นะไม่เชื่อใช่ไหม ถ้าไม่เชื่อก็ตามมานี่มา ตามมา ไอ้เป่า มึงอธิบายเรื่องโรงแรมให้ฟังหน่อยดิ โรงแรมอะไรวะ
อ๋อ เรื่องโรงแรมเอง คืออย่างนี้แก้ม วันนั้นน่ะเป่าไปจองโรงแรมก็เลยยืมชื่อไอ้ทามันจองมันได้ส่วนลดไง ไม่มีอะไรหรอกนาแก้ม วางใจเถอะเป่าเอาหัวเป็นประกันได้เลยว่าไอ้ทามเนี่ยไม่ทำอะไรเสียหายหรอกนา
เห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่ามันไม่มีอะไร ถ้างั้นเดี๋ยวกูพาแก้มไปกินข้าวก่อนนะเว้ย
โอเคเจอกัน
ไปเจอกัน
ทำไมเป่าต้องช่วยทามันโกหกทุกครั้งเลยอ่ะ
ก็ไอ้ทำเป็นเพื่อนเป่านี่เอาหน้าอย่าคิดมากเลยนะไปขึ้นรถ ฮัลโหลไทม์ กูบอกแก้มันนะเว้ย กูบอกว่าครอบครัวมึงอะ กีดกันไม่ให้มึงสองคนคบกันต่อ
จริงเหรอเพื่อน ขอบใจมึงมากเลยนะเว้ย เดี๋ยวยังไงกูจะพาน้องกันมาแนะนำให้มึงรู้จักนะ
เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่ามึงอะมีแฟนใหม่แล้ว โหโคตรเร็วเลยว่ะเพื่อน
นี่เป่า เป่าก็รู้ ว่าทามันมีปัญหาเอง ทำไมเป่าต้องพูดแบบนั้นด้วย แต่ก็โชคดีของแก้มหรอก ที่เลิกมันได้อะ ต่อไปเนี้ยเลิกติดต่อมันเลยนะเข้าใจไหม
โอเคโอเค เป่าจะเลิกติดต่อมัน
แก้ม แกเป็นไงบ้างอะ
จู ฉันไม่ดีตรงไหนวะแก
แก้ม แกต้องยอมรับความจริงให้ได้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ แกอย่าคิดมากเลยนะ แก้ม แกต้องทำใจยอมรับให้ได้นะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ
ยังก่อนนะแก ฉันยังกินอะไรไม่ลงเลย
แก้ม คือ เรื่องลิปสติกที่ทิ้งไว้บนรถอะ กับ เรื่องบิลโรงแรม แล้วก็อีกหลายๆเรื่องอะ คือ เป่ามันช่วยทามันโกหกอะ แล้วที่สำคัญตอนนี้ ทามันก็มีแฟนใหม่แล้วด้วย
ไม่จริงอ่ะจู ก็เป่ายังบอกอยู่เลยว่า นี่เขาสองคนหลอกฉันเหรอ จู ถ้ามันเป็นแบบนั้นฉันว่าเป่ามันก็
ก็เป่ามันรักเพื่อนมันไง
แต่ฉันว่า มันมีบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องนะแก เฮ้ยจู เสื้อแกสวยจังเลย แกสั่งร้านไหนเหรอ ส่งลิงก์ให้ฉันบ้างสิ
อืม เสื้อตัวนี้เป่าเขาซื้อให้อ่ะลิงก์น่าจะอยู่ในโทรศัพท์เป่า
อ๋อ
เขาดีเขาดี
อ่ะ เดี๋ยวฉันหาให้นะ
โห จู นี่เป่าซื้อกระเป๋าให้แกตั้ง30,000เลยเหรอ เฮ้ยแล้วทำไมฉันไม่เห็นแกสะพายเลยอะ
เป่า นี่สลิปอะไรอ่ะ
เออ เออ สลิปของไอ้ไทม์อ่ะมันใช้ account เป่าซื้อของอ่ะ เพราะว่า มันมีส่วนลดไง
อะไรอะ
ใช่ป่ะตอบเขาไปสิ
อ๋ออ๋อใช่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  <coughs> ของทามเองของทามเอง พอดีว่าทางบริษัทให้ซื้อให้ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าคนสำคัญไงเราก็ต้องแบบ เอาใจเขานิดนึง อย่าคิดมากนะสาวๆเอ้ยอะไรวะน่ะ อะไร อะไรมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
ฮัลโหลที่รักว่าไง คือเป่าอยู่บ้านไทม์อะว่าจะมาดื่มกันต่อ นี่ไงนี่ไง คืนนี้ไม่ต้องรอเป่านะ น่าจะดึกหน่อยอะ
โอเค ปออย่าดื่มเยอะล่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะ
โอเค บาย
เป็นอะไรของมึงวะ
คือคืนนี้กูนัดเด็กไว้เว้ย แล้วกูก็ไม่ได้บอกจู
โอ้ยสุดยอดจริงๆเลยเพื่อนมึงเนี่ย
ขอบใจมึงมากเว้ย
อ้าวเป่า
แล้ว
นี่มาทำอะไรอ่ะไม่อยู่กับจูเหรอ
อ๋อคือ พอดีว่าเป่ามีคุยงานต่ออ่ะเป่าไม่ให้จูเป็นห่วงก็เลยบอกว่ามาดื่มกับไทม์ คือ เฮ้ย เป่าไปก่อนนะไปละ
เฮ้ยแล้วค่อยๆขับรถด้วย รีบเนาะ
พอเราย้อนกลับมาคิดดีๆแล้ว มันมีพิรุธหลายอย่างมากเลยนะแก แกน่าจะต้องหาความจริงดูอ่ะ
ฉันว่าฉันมีแผน
อ้าวที่รักกลับมาแล้วเหรอครับ
นี่เป่ายังไม่รู้ตัวอีกเหรอ แฟนใหม่ไทม์ที่ชื่อกันน่ะ เขาจะขอเลิกกับไทม์ ไทม์ก็เลยไปง้อแก้ม ไทม์ยังบอกนะเรื่องที่ไทม์ต้องโกหกอ่ะก็เพราะว่าเป่า แถมไทม์ยังบอกจูอีกว่าเป่ามีเรื่องที่โกหกจูอยู่สรุปมันคือเรื่องอะไร แต่ก็ช่างมันเถอะ เป่าก็เป็นได้แค่แพะรับบาปให้กับไอ้ไทม์มันเท่านั้นแหละ
นี่ จูพูดอะไรของจูเนี่ย ไอ้ทามมันพูดแบบนั้นจริงเหรอ ออกจะไปหาไอ้ทามมันเนี่ย นี่ไอ้ทาม มึงไปบอกอะไรจู มึงลืมไปแล้วเหรอว่ากูเคยช่วยอะไรมึงบ้างอะฮะ
แล้วมึงอะ มึงไปบอกอะไรแก้ม มึงก็รู้อะว่ากูอยากกลับไปคืนดีกับแก้มมากแค่ไหนอะ แต่ตอนนี้เขาไม่ยอม เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเขารู้ความจริงหมดแล้วไง มึงพอใจมึงยังอะ
นี่ มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยฮะ
ยังเห็นกูเป็นเพื่อนอยู่เปล่าวะ มึงถึงได้หักหลังกูได้อะ แล้วมึงคอยดูนะ กูจะบอกจูให้หมดเลย แล้วมึงก็อย่าลืมเรื่องกระเป๋าที่มึงซื้อให้ไอ้ค้าง
ซื้อให้ใครเหรอ
จู อย่าไปฟังไอ้ทามมันนะ จูฟังเป่าอธิบายได้นะจูก็รู้อะ ว่าไอ้ทามมันเร็วแค่ไหนอะ เป่าไม่จะเชื่อจูตั้งแต่แรก เป่าไม่น่าไปคบกับมันเป็นเพื่อนเลยอะ
เสแสร้งพอหรือยัง ไอ้ทามันไม่ได้บอกอะไรจูหรอกนะ ตอนแรกจูก็นึกว่าเป่าจะเป็นคนดี แต่ที่ไหนได้ ก็แค่คนเหี้ยที่เหมือนจะดี เป่าก็ไม่ต่างอะไรกับเพื่อนเป่าเลย เลว ทำตัวเหมือนดอกบัวที่ออกจากโคลนแล้วจะไม่เปื้อนโคลนเลยเหรอฮะ เป่ากลับไปหาเพื่อนขยะของเป่าเถอะนะ สู้กับเป่าเราเลิกกัน
จู
พอใจมึงยังอะ